อ่า อ่าจากหน้าไพ่นะคะก็มีเป็นดินหน้าพฤษภกันมังกรนะคะ เอ่อแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะไม่มีธาตุลมกับธาตุ น้ำนะคะแล้วก็เด่นๆนะคะมีเป็น Empress คนวันศุกร์นะคะ ราศีเด่นๆมีราศีพฤษภนะคะคือ Hierophant นะคะ The Lover คือเมถุนนะคะ Strength คือราศีสิงห์นะคะก็จากหน้าไพ่นะคะแปดเหรียญนะก็ เขาคิดที่จะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะยังคิดที่จะไปต่อนะทั้งเจ็ดเหรียญก็คือดู เอ่อดูดูไปก่อนนะแล้วก็แปดเหรียญนี่คือยังจะทำงานในความสัมพันธ์ยังจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะเขาก็คิดพิจารณาอยู่นะคะว่ายังมีความมั่นคงแล้วก็ผูกพันกับคุณอยู่นะถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ที่แตกต่างเป็นต่างชาติได้นะคะอายุห่างกัน ห้าถึงสิบ ปีนะคะแตกต่างกันอายุเชื้อชาติศาสนาหรือว่านิสัยอุปนิสัยนะคะ Strength เนี่ย เป็นคู่ที่ไปแล้วเหนื่อยแต่ก็เป็นคู่ประเภทหนึ่งนะคือผู้หญิงอาจจะดุดุแล้วก็ข่ม สามีหรือข่มแฟนนะคะหรือไม่ก็เป็นผู้ชายที่เอ่อดุนะคะชอบควบคุมวงการในความสัมพันธ์ได้นะ ซึ่งเขาก็ยังคิดที่จะอยู่กับคุณต่อนะแปดเหรียญนะความมั่นคงยังมีอยู่ถึงแปดเหรียญเลยนะแล้วยังมาขยายด้วยสี่ไม้นะสี่ไม้หนึ่งหนึ่งสองสองพลังงานของ คู่ twin flame ลงหลักปักฐานนะหรือมีความผูกพันกัน พอสมควรนะคะขาเตียงมั่นคงนะแล้วก็มี Hierophant ด้วยนะคะ Hierophant คือไพ่คนที่ เอ่อเป็นคู่กันนะคะคู่บุญคู่บารมีหรือว่าเป็นคู่แต่งงานหรือเขาอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะหรือมีครอบครัวแล้ว The Lover นะคือยังมีความรู้สึกรักชอบหรือเป็นรักทางเลือกก็ได้นะคือ เขาน่าจะเหนื่อยกับคุณแต่ว่ายังมีความมั่นคงอยู่คิดจะ work กับคุณต่อนะแต่ว่า The Lover เนี่ยเขาอาจจะมีรักทางเลือกเข้ามาหรือเปล่านะหรือ เอ่อเพราะไอ้รักทางเลือกเนี่ยค่ะทำให้ความมั่นคงในครอบครัวอาจจะสั่นคลอนไปบ้างเพราะว่ามีห้าไม้นะห้าไม้คือความวุ่นวายมีปากเสียง ทะเลาะยื้อแย่งคู่แข่งเยอะนะคะมือที่สามสี่ห้านะพ่อแม่สังคมเพื่อนสิ่งแวดล้อมได้นะคะหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้หมายถึงว่ารักทางเลือกนะก็คือ เขาเนี่ยค่ะคิดที่ว่า เอ่อยังรู้สึกว่าไว้วางใจคุณหรือว่ามั่นคงเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวอยู่นะสิบเหรียญนี่คือมั่นคงนะทั้งการเงินหนึ่งแสนถึงสิบล้านแล้วก็ครอบครัวมีความมั่นคง อยู่นะคะเขาก็มั่นคงมั่นใจวางใจในคุณนะเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวเป็นพี่เป็นน้อง เป็นภรรยาเป็นอะไรอย่างนี้นะคือผูกผูกพันกันพอสมควรแต่ว่า นึกถึงเรื่องที่เคยขัดแย้งกันก็ทำให้เขา เอ่ออาจจะหงุดหงิดได้นะห้าไม้หรือไม่ก็คือรู้สึกคู่แข่งเยอะนะมีคนมา เกี่ยวข้องวุ่นวายพ่อแม่สังคมเพื่อนอะไรอย่างนี้มายุ่งกับความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะอาจจะทำให้ เอ่อกังวลในเรื่องของ คนที่อาจจะมาทำให้ครอบครัวไม่มั่นคงได้นะคะแต่ว่ายังมีความรู้สึกรักชอบอยู่นะเพราะว่ามี The Lover นะคะยังมีความหลงใหลมี passion ต่อกัน นะคะใบนี้ แล้วก็ Hierophant นะคะถ้าไม่ใช่ว่าเขามีครอบครัวมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วก็จะหมายถึงว่าเขารู้สึกรู้ซึ้ง สำนึกผิดหรือทำอะไรที่ถูกต้องทำนองคองธรรมถูกศีลธรรมนะคะ Hierophant เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดกับเขาในชีวิตนะแล้วก็เหมาะเป็นแม่ของลูกหรือว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังตั้งครรภ์นะคะ Empress คือก็เลยยังคิดไปต่ออยู่นะคะเจ็ดเหรียญก็คือพัฒนาไปต่อนะอีกเป็นปีนะดูผลประกอบการเก็บเกี่ยวเทรดหุ้นบิตคอยดู ดูดูกันไปนะดูในเรื่องของความสัมพันธ์นะก็เรียกว่าเป็นคู่ที่เหนื่อยต่างแดนต่างชาติได้แต่ว่ามีความ ขัดแย้งวุ่นวายนะทำให้ห่วงเรื่องครอบครัวแต่เขายังเห็นคุณเป็นครอบครัวอยู่นะแล้วก็ยังหลงไหลในเสน่ห์แล้วก็เห็นว่าคุณดีที่สุด นะคะแล้วก็ยังสำนึกผิดก็มีแล้วก็รู้ซึ้งที่จะไปต่อนะแปดเหรียญเจ็ดเหรียญนะมีความมั่นคงนะสี่ไม้ สี่กับห้ามาลบกันเหลือหนึ่งไม้นะยังมี passion หลงไหลนะคะก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะแต่ว่าห้ากับสี่บวกกันได้เก้าไม้ก็เรียกว่ามี เอ่อ โลกส่วนตัวมีความ อีโก้บางครั้งนะคะของเขานะแล้วก็ห้าไม้นี่ก็คืออาจจะคู่แข่งเยอะมีคนมา ชอบ เขาหรือคุณนะคะก็มีคู่แข่งมานะมันถึงได้มีรักทางเลือกขึ้นมาก็ได้หลายความหมายอาจจะหมายถึง ยังรักชอบพิศวาสหลงไหลหรืออาจจะหมายถึงมีรักทางเลือกก็ได้นะก็เลยมีห้าไม้มีมือที่สามสี่ห้านะแต่ว่าครอบครัวยังมั่นคงอยู่นะแล้วเขาก็สำนึกผิดรู้ซึ้งนะว่าคุณดีที่สุดนะคะเพราะว่ามีไพ่ Empress ขึ้นนะคะยังได้ไปต่อนะคะทั้งเจ็ดเหรียญกับแปดเหรียญนะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ